ครับกราบสวัสดีช่วงเช้าของวันที่สองกุมภาพันธ์พศสองพันห้าร้อยหกสิบเก้ากราบสวัสดีพ่อแม่พี่น้องทุกๆท่านครับ ครับสำหรับคลิปนี้ผมก็มีงัวขายยกคอกมาแบ่งปันพี่น้องครับเป็นงัวขาย ราคารวมส่งฟรีบ่เกินสองร้อยกิโลเมตรถ้าเกินสองร้อยกิโลเมตร อ่าทางช่องกะบริการรับจัดส่งทั่วประเทศแล้วครับพี่น้องครับแต่ว่าถ้าเกินส่งฟรีแล้ว พ่อแม่พี่น้องทางคนซื้อก็ต้องออกค่ารถซอยทางผมนำเด้อครับพี่น้องครับค่ารถส่วนต่างก็ตามแต่ตกลงกันได้ แล้วก็อย่างเด้อครับพี่น้องครับก่อนสิซื้อปรึกษากัน อ่ากับคนในครอบครัว เห็นดีนำกันก็จงโทรมาเด้อครับอย่าโทรเล่นโทรตั๋วโทรต้มกันครับพี่น้องครับกราบวิงวอนขอความเห็นใจครับพี่น้องครับ เบอร์โทรศัพท์ก็ศูนย์ หก ห้า สอง ศูนย์ เจ็ด หก แปด แปด สี่พิกัดติดตั้งคอกวัวตำบลบ้านฝางอำเภอเกษตรวิสัยจังหวัดร้อยเอ็ด หรือพ่อแม่พี่น้องอยากเดินทางมารับเองมาชมตัวจริงก็จับ จี พี เอส มายังที่ทำการอบตบ้านฝางได้เด้อครับพี่น้องครับ คอกงัวก็อยู่บ่ห่างจากที่ทำการอบตหรอกครับพี่น้องครับ อาบริหารเข้ามาเมืองงัวเลยครับขอขายยกก่อนครับชิมนี้ครับพี่น้องครับ ชุดหกตัวยกคอก ประกอบด้วยตัวผู้สองตัว ตัว เมียสี่ตัวแม่ใหญ่รุ่นทองทั้งสองครับพี่น้องครับพอเป็นงัวปล่อยลาดเป็นงัว ปล่อยเลี้ยงทงมีงัวผูคุ้มครับพี่น้องครับ อ่า ในราคา สามหมื่นสี่พัน บาทเด้อครับพี่น้องครับมาผมสิพามาชมท่านสิได้งัวแบบใด อ่าคมที่หนึ่งนี่เป็นแม่แม่ลูกผู้ครับลูกอายุหกเดือนแล้วเด้ครับพี่น้องครับนี่ตัวแม่เพิ่นงัวลูกแรกครับแม่สูงร้อยสามห้าบวกลบสอง กินยาดีครับพี่น้องครับ อ่านี่ครับแม่สดๆครับพี่น้องครับนี่ตัวลูกเพิ่น ลูกผู้ อ่า คมที่สองครับเป็นแม่ลูกเมียแม่สูงร้อยสามสิบเนี่ย นี่ครับงัวลูกแรกเช่นกัน นี่ตัวลูกเมียครับ ดีบ่ดีแม่ทับทั้งสองเด้อครับพี่น้องครับ พอมีพอคุ้มไหมครับพี่น้อง อ่า ผ่านไป นี่ครับ อ่าตัวที่หานี่ก็เป็นแม่สาวแม่สาวนี่รุ่นที่ส้นขวบแล้วครับพี่น้องครับ นี่ ตัวเธอกับรุ่นที่ส้นขวบครับพี่น้องครับ นี่ครับงัวหกตัวนะครับ สามหมื่นสี่พันบาทครับพี่น้องครับในรัศมีสองร้อยกิโลเมตรนี่รับประกันความคุ้มค่าครับพี่น้องครับ อ่านี่หกตัวนี่ครับพี่น้องครับ หรือพ่อแม่พี่น้อง ท่านผู้ชม อ่าเห็นสมควรเท่าใด ก็ลองพูดคุยกันมั้งครับพี่น้องครับแต่ว่าถ้าขาดกันหลายก็เอาไว้กว้างครับพี่น้องครับเพราะว่า อ่าง่วงก็เป็นตัวสดตัวพ่อเมืองอยู่หน้าครับพี่น้องครับ เราก็ อ่าเป็นง่ว จังไดล่ะครับเขาเอิ้นสายพันธุ์ไทยกลางบ้านเฮาล่ะครับสายพันธุ์ที่ว่าคนนิยมเลี้ยงครับในขณะนี้ครับพอต้นทุนมันบ่สูงนะครับงัวงัวสายพันธุ์นี่นี่ครับพี่น้องครับฝากพี่ตอนน้องไว้ด้วยครับย้ำว่า สามหมื่นสี่พัน บาท อ่ะฝากเบอร์โทรศัพท์อีกทีนึงครับพี่น้องครับ ศูนย์ หก ห้า สอง ศูนย์ เจ็ด หก แปด แปด สี่ พิกัดที่ตั้งคอกวัวตำบลบ้านฝางอำเภอเกษตรวิสัยจังหวัดร้อยเอ็ดครับพี่น้องครับ อ่าสวยๆครับพี่น้องครับสวยๆสดๆเก็บเงินปลายทางเด้อครับพี่น้องครับเก็บเงินปลายทาง ท่านใดเห็นคลิปก็ลองพิจารณามึงอ่าสำหรับคลิปนี้ก็ขอจบไว้แต่เพียงเท่านี้ครับกราบสวัสดีครับ